สวัสดีค่ะ อีซูซุ พลอยโปรเทพวันนี้มาเจอกับพลอยแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พลอยจะมาส่งมอบรถ สี่ ประตู Z คันนี้เลยแน่ๆเย้วันนี้นะคะ มีคนรอส่งมอบเป็น สิบ กว่าคันเลย นับว่าเป็นฤกษ์งามยามดีจริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็ซื้อพวงมาลัยนะคะ มาเตรียมลูกค้าที่น่ารักของพลอยแล้วก็เอกสารทำรอระหว่างรอลูกค้ามาค่ะ เดี๋ยวพลอยไปเตรียมเอกสารก่อนนะคะ
แล้วก็มาเจอเซลล์พลอยพอดี เป็นไงบริการดีไหมคะ
ดีครับ
ดี รับรถเร็วไหมคะ
เร็วครับ
เร็ว
สัญญาผ่านง่ายไหมคะ สัญญา
<laughs> ง่ายครับ
อ่าสัญญาผ่าน
สัญญาผ่านง่าย
กี่วันทราบผลคะหลังจากที่เซ็น
สองวันครับ
สองวันทราบผลเลย ของแถมได้ครบเนาะ
ครับ
ให้แนะนำคนมาซื้อรถกับหนูหน่อย
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อยค่ะ
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับ ก็อยากให้มาที่เซลล์อีซูเอ่อของเอชอแสงมงคลนะครับ หรือว่าเฮียซงนะครับ
ถ้าคิดจะซื้ออีซูซุต้องคิดถึง
อีซูครับ
<laughs> คิดถึงเฮียทรงนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ วันนี้ลูกค้าได้ทองด้วยนะคะ วันรับรถ ยี่สิบแปด เดือน สิบ ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งมอบรถให้คุณประชุมนะคะ คาดกลางเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครนะคะอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมติดต่อพลอยนะคะพลอยจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้ค่ะ
ค่ะ พลอยพี่ขอ